สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับนะครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมรถนะครับ GLS สามห้าศูนย์ ดี AMG Premium นะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ รถสไลด์จะมารับตีห้าก็คือวันนี้ก็เลยมาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ระบบ เครื่องเสียงระบบจอต่างๆนะครับของรถนะครับเช็คความเรียบร้อยรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับรถคันนี้นะครับจะสวยแค่ไหนเนาะ สำหรับ GLS นะครับ สำหรับ GLS นะครับก็จะเป็น เอส ยู วี รุ่นใหญ่นะครับมีเจ็ดที่นั่งนะครับ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบพรีเมียมรอบคันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาดูภายในกัน เบาะภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ มีหลังคาแบบพาโนรามิกนะครับยาวไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับ ประตูก็จะเป็นแบบประตูดูดนะครับ เหมือน S-Class เลยนี่ แค่แตะเข้าไปก็ ปิดล็อกได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่จะมีจอ นะฮะสองจอนะครับ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีที่นั่งเพิ่มข้างหลัง ผู้ใหญ่นั่งได้นะครับผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ ประตูดูดนะครับด้านท้ายรถนะครับ GLS ฝั่งนี้ก็จะเขียน โฟร์เมติก เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สำหรับด้านล่างก็จะเป็นแบบปลายท่อคู่นะครับออกคู่สวยๆเลยนะครับ จะเป็นแบบ ปลายท่อมันออกข้างเดียวนะครับแต่ว่า เราทำไว้เป็นชุดแต่งนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็สวยๆเลยนะครับอันนี้เบาะยังไม่ได้พับนะครับ ถ้าพับเบาะนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดู นี่ถ้าเป็นพับมันจะมืดๆหน่อยนะครับในกล้อง พับก็จะพับสามารถพับ เรียบราบลงไปด้านละ ลงไปเลยนะครับ สำหรับตัวหน้าจะมี ขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับ แสงมันมืดนะครับมันมืดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ GLS ด้านคนขับนะครับ จอก็จะเป็นจอ wide screen cockpit นะครับ ยาวๆเลย ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมจะ test จอด้านหลังให้ดูนะครับ โอเค สำหรับ GLS นะครับ ก็จะมี ตัว จอด้านหลังสองจอก็จะให้ชุดหูฟังมานะครับสองอัน ชุดหูฟังจะมีสอง สองอันนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดจอให้ดูนะครับ ก็เป็นการ test จอให้ลูกค้าด้วย โอเค เอากดเปิดแล้วก็กดปิด หูฟังนี้ผมก็ชาร์จไฟให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่มันยืดได้นะครับ นี่สำหรับ ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ หูก็อาจจะเออไม่ใช่ครับ ตัวศีรษะอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็สำหรับจอ GLS เนี่ย สามารถ แอร์เย็นไปนิดนึง แอร์ด้านหลังก็ปรับแยกได้นะครับ เราสามารถแชร์ hotspot ได้นะครับ อ่าเวลาที่เราจะเข้าหน้าจอนะครับ อันนี้คือตัวเวลาจะเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Wi-Fi นะครับ เราก็เลือกอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราจะเชื่อมอันไหน อันนี้ผมจะใช้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด Hotspot นะครับ เผื่อเราเดินทางนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Hotspot ของเราเนี่ย แชร์ให้กับรถได้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ นี่ของผมนะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเราที่ ที่เราเคยตั้งไว้นะครับ แล้วก็ที่ที่โทรศัพท์ครับ มันก็จะมาขึ้นที่ตัวรถเดี๋ยวนะ โอเค พอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เราก็ กลับไปสู่ หน้าที่เป็นตัวเบราว์เซอร์นะครับ นี่ นะครับ เรามาเข้าตัวนี้เบราว์เซอร์นะครับ เปิดมาเว็บแรกเลยก็จะเป็น ของ Mercedes-Benz ขึ้นมาก่อนนะครับทีนี้ เราอยากดูอย่างอื่นนะครับสมมติเราเปิด YouTube นะครับ YouTube นะครับโอเค เอาหาไม่เจอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ อ่าต้อง search ยังไงนะ มาแล้วนะครับ YouTube นี่ นี่ก็จะขึ้นมานะครับเราก็สามารถ หาสิ่งที่เราอยากจะดูใน YouTube ได้นะครับอ่า ดูอะไรดี ดู ดูเซลล์ดีกว่านะครับเซลล์เบนซ์ดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเอาหาไม่เจออีก นี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ชวาบ นี่เป็นไงครับขึ้นมาแล้ว เซลเบนซ์คนนี้นะครับ ขายรุ่นอะไรอยู่นี่เราสามารถกดเข้าเหมือนเหมือนในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับนี่กดเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ล่าสุดนะครับ มีโฆษณานิดหน่อย ก็ดูโฆษณาให้เขานิดนึงนะครับ <laughs> แล้วก็ นี่ก็จะขึ้นมานะครับ สามารถขยายเป็นจอใหญ่ได้ด้วยนะครับ ความชัดเนี่ยจะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของลูกค้านะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ภายในสวยๆเลยแสงสวยๆนะครับรอบคัน ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ผมก็จะเป็นการตรวจเช็คเช็ครถให้กับลูกค้านะครับทุกๆท่านอยู่แล้วเวลาก่อนจะส่งมอบนะครับ ช่วยมากดไลค์กดแชร์ให้เซลล์คนนี้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอน้องติดป้ายแดงนิดนิดหนึ่งนะครับก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไป พรุ่งนี้ไปสอบถามลูกค้ากันนะว่าเหตุผลอะไรถึงชอบ GLS คันนี้นะครับฉันชอบอะไรในรถรุ่นนี้นะครับ นี่ พรุ่งนี้มีส่งสองคันนะครับนี่ของน้องออมนะครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe นะครับ ออกตีห้าพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> ก็เลยมาจอดไว้ในโชว์รูมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูไปคุยกับลูกค้ากัน ครับผม
ขอบคุณมากที่พี่ไก่เอารถมามอบให้วันในวันนี้เวลาดีด้วย
ครับผม ถามว่า สอบถามเฮียว่า ทำไมเฮียถึงเลือกเป็นรถรุ่นนี้ครับ GLS คันใหญ่คันนี้
เพราะว่าผมทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเกษตรส่งออก
ครับ
และส่วนมากผมก็ออกต่างจังหวัดบ่อยมาก เพราะว่าไทยใหญ่พวกนี้อันดับแรกก็คือว่าออกสไตล์ลุย อันดับที่สองก็คือว่าการปลอดภัยทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วรถ benz อะสำหรับรถ
ครับ
benz คันนี้
ครับผม
ดีกว่ารถจิ๊บแฮมเบอร์อะไรพวกนั้นอีก เพราะรถนี้มันนิ่มกว่า
ครับ
เข้าไปทดลองรถจิ๊บกับรถแฮมเบอร์ กับเรนบูเบอร์
ครับ
มันจะสะเทือนกว่ารถ benz อีก แต่รถ benz น่ะนิ่มกว่า
อ๋อ ครับผม
นิ่มกว่าแล้วก็แบบขับเครื่องสี่ล้อก็จังหวะดีเลยได้ลุยทุกอย่างเลย
ครับผม
ลุยสวนทุเรียนได้เต็มที่เลย
ครับ แล้วเฮีย ชอบอะไรในการบริการของผมครับเฮียซื้อผมไปหลายคันแล้วนะ
หลายคันแล้วเริ่มตั้งแต่อาผักรถ benz benz ต่อ แต่ว่าเสียอะไรที่ว่าโปรเช่ไม่ได้ซื้อกับพี่ไก่
<laughs> ไม่ได้ขายปอร์เช่
โปรเช่ไปซื้อกับศูนย์
ครับผม
เพราะว่าพี่ไก่บริการดีถึงที่เลย สอนทุกอย่างว่าการขับรถการรักษารถทุกอย่างเลยครับ
ครับผม ก็ขอบคุณเฮียมากครับที่ให้ผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถนะครับ GLS ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่านะครับดูแลกันมาหลายคันแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผมสนใจ Mercedes-Benz ยังไงก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ